น้ำหนักขึ้นอีกแล้ว ตาชั่งเสียแน่ๆ ทำไมตั้งแต่ทำงานมา น้ำหนักขึ้นเอาขึ้นเอา น้องตัวเล็กสมัยมหาลัย เริ่มกลายเป็นน้องตัวอวบตอนทำงาน ทำไปทำมา มันชักจะไม่ใช่แค่อวบแล้วล่ะสิ ไหนบอกว่าทำงานหนักแล้วจะผอมไง นี่ก็หนักจนไม่รู้จะยังไงแล้ว ทำไมอ้วนได้อ้วนดี ฉันพยายามควบคุมอาหาร ไม่กินข้าวเย็นเยอะ หนักตอนเช้าแล้วก็ตอนกลางวัน เอ หรือมันจะหนักไป ก็ไม่ได้อะไรมาก บางทีออฟฟิศมีคุกกี้ เค้ก ขนม ก็หยิบกินนิดๆหน่อยๆเอง หลายครั้งที่พยายามจะไม่หยิบ แต่ก็อดใจไม่ไหวน่ะ น่ากิน แถมฟรีอีกต่างหาก กินตอนกลางวัน เย็นก็คงย่อยหมดแล้ว ฉันตั้งเป้า ครึ่งโลต่อ1อาทิตย์ ซึ่งเป็นเป้าหมายการลดน้ำหนักที่ผู้เชี่ยวชาญเห็นว่าสมเหตุสมผล ถ้าคำนวณจากตัวเลขดังกล่าว ปีหนึ่งฉันก็ควรลดได้ 24 กิโล แต่ไม่เลย ฉันกลับลดได้เพียงครึ่งโลใน1เดือน แต่บางเดือนอยู่ๆก็ขึ้นมาที 2-3 โล แล้วอยู่ๆวันหนึ่งฉันก็ทำได้ สิ่งที่ทำให้น้ำหนักของฉันลด ไม่ใช่การคุมอาหาร หรือการออกกำลังกาย แต่คือสัญญาการเป็นนักเขียน เพราะวันที่ฉันเซ็นมัน ฉันก็ลาออกจากงาน เมื่อทำงานจากบ้าน ฉันก็ไม่ต้องเจอขบวนของหวาน ที่เสิร์ฟในห้องประชุม หรือโหลช็อกโกแลตที่วางอยู่บนโต๊ะของเพื่อนร่วมงาน ฉันคิดได้ว่ามันอาจจะช่วยให้ฉันลดน้ำหนักได้บ้าง และมันก็ช่วยได้จริงๆ ปรากฏว่ามีงานวิจัยทางร่างกายเกี่ยวกับเรื่องนี้อยู่ด้วย คือเรื่องเสียงเพรียกร้องของอาหาร และฉันก็ไม่ใช่คนเดียวที่ห้ามใจเอาไว้ไม่ได้ การศึกษาในปี 2011 ซึ่งทดลองกับสาวๆ ในระดับมหาวิทยาลัย พบว่าผู้เข้าร่วมที่มีน้ำหนักเกินเกณฑ์ มักจะไม่ทานมากเกินไป หากไม่มีอาหารมาเร้า ตามที่ผู้เขียนกล่าวไว้นั้น โอกาสในการทานอาหารมากเกินจะเพิ่มขึ้นอย่างมาก เมื่อมีปริมาณอาหารรสชาติอร่อย แคลอรี่สูงมาอยู่ตรงหน้าเพิ่มขึ้น ซึ่งเธอคงคิดในใจใครๆก็รู้ทั้งนั้น นั่นสิ รู้ทั้งรู้แล้วทำไมยังยอมศิโรราบต่อหน้าขนมหวานเหล่านี้ล่ะ เฮดี้ โคเบอร์ ผู้อำนวยการแลบด้านประสาทวิทยาของมหาวิทยาลัยเยล และผู้ร่วมทดลองการตอบสนองต่ออาหารของมนุษย์ ได้สรุปเอาไว้ว่าสัญญาณของอาหารยังไงล่ะ ที่ทำให้คุณกินมากขึ้น สัญญาณของอาหารจะทำให้เกิดความอยาก ทั้งการเห็นอาหาร การได้กลิ่น หรือแม้แต่ภาพก็ทำให้เราอยากอาหารได้ เหมือนกับการที่เราสั่นกระดิ่งเรียกสุนัขตอนเวลาอาหาร แล้วเขาจะน้ำลายไหลนั่นแหละ เหมือนกับกฎของบัฟลอฟที่เรียกว่าการตอบสนองต่อสิ่งเร้า หากอีวานบัฟลอฟสามารถลุกจากหลุมมาตรวจต่อมน้ำลายตอนที่เราเดินผ่านหมูย่างติดมันได้ ผลลัพธ์ก็คงไม่น่าแปลกใจเลย ฉันก็ไม่คิดว่าคนจะชอบกับการเอาตัวเองไปเปรียบเทียบว่าอยู่ระดับเดียวกับสุนัขหรอก แต่จริงๆแล้ว ฉันว่าเราไม่ต่างกันเท่าไหร่ เราก็เหมือนกับเขาที่ต้องการอาหารเพื่ออยู่รอด และเราก็ยังชอบอาหารด้วย และเรื่องนี้เองที่ทำให้อาหารมันช่างยั่วยวนเหลือเกิน ดังที่คุณโคเบอร์กล่าวไว้ว่ามันยั่วยวนสำหรับคุณ มันยั่วยวนสำหรับฉัน และมันมีคำอธิบายทางประสาทวิทยา มี2ระบบในสมองที่ควบคุมการตัดสินใจเรื่องอาหารของเรา อย่างแรกคือระบบภาวะธำรงดุลที่ควบคุมความต้องการอาหารเพื่ออยู่รอด ซึ่งจะส่งสัญญาณมาจากไฮโปทาลามัสอยู่ในสมองส่วนล่าง มันจะสร้างฮอร์โมนที่ทำให้เรารู้สึกหิวหรืออิ่ม และตอบสนองต่อสัญญาณของร่างกายเกี่ยวกับความสมดุลของระดับพลังงาน ส่วนอีกระบบก็คือระบบรางวัลตามความพอใจ หรือก็คือตามความชอบของเรานั่นแหละ มันมีความซับซ้อนมาก และเกี่ยวข้องกับหลายส่วนของสมอง ซึ่งถึงแม้ระบบนี้จะยังไม่มีใครเข้าใจอย่างถ่องแท้ แต่งานวิจัยก็แสดงให้เห็นอย่างชัดเจนว่ามันทำให้เรามีความรู้สึกอยากทาน แม้จะไม่หิวก็ตาม ทั้งสองระบบไม่ได้ทำงานแยกกันโดยสิ้นเชิง ความหิวอาจจะช่วยกระตุ้นระบบรางวัลตามความพอใจของเรา ซึ่งทำให้แม้จะหายหิวแล้ว เราก็ยังหยุดความต้องการนั้นไม่ได้ ฉันก็เคยเป็นมาแล้ว ฉันจำการประชุมในบ่ายวันนั้นได้ดี ฉันไม่ได้รู้สึกหิวเลย ตอนที่แม่บ้านมาเสิร์ฟของหวาน แต่การประชุมมันช่างยาวนาน ฉันแอบเบื่อ และสุดท้ายก็ตักขนมเข้าปาก หรือบางทีฉันอาจจะเป็นเลขา ในการทดลองของบัฟลอฟก็เป็นได้ มีการวิจัยในสถานที่ทำงานเรื่องหนึ่ง ซึ่งทดลองไว้เมื่อราว 10 ปีก่อน เกี่ยวกับเลขา 40 คน และโหลขนมหวาน โดยนักวิจัยนำโหลขนมหวานที่มีทั้งแบบใสและแบบขุ่นไปวางไว้บนโต๊ะของเลขา และมีบางส่วนที่นำไปวางไว้ห่างออกไป 6 ฟุต ผลที่ได้ก็คือเมื่อมีโหลแบบใสวางอยู่บนโต๊ะ ผู้ร่วมทดสอบทานขนมหวานเฉลี่ย 7.7 ชิ้น แต่เมื่อเป็นโหลใสที่ถูกนำไปวางไกลออกไป หรือโหลขุ่น ผู้ทดลองจะทานน้อยลง และหากเป็นโหลที่ทั้งขุ่นและถูกนำไปวางไว้ไกล อัตราการบริโภคขนมลดลงถึง 60% เพียงแค่เปลี่ยนโหลและเอาไปวางไว้ไกลหูไกลตาและไกลใจ การศึกษาปี 2016 ที่ตีพิมพ์ในวารสาร Appetite ก็ทดลองเรื่องนี้เช่นเดียวกัน แต่ทดลองในที่ทำงานของคนรุ่นใหม่อย่าง Google ซึ่งมีอาหารและเครื่องดื่มให้ทานอยู่ตลอดเวลา ก่อนจะทำการเก็บข้อมูล นักวิจัยสังเกตว่าคนส่วนใหญ่ที่เข้ามาในห้องพักเบรกจะดื่มเครื่องดื่ม1แก้ว ดังนั้นในด้านหนึ่งของพักเบรก นักวิจัยจึงจัดเรียงขนมเอาไว้ข้างๆเครื่องดื่ม ส่วนที่อีกด้านขนมถูกจัดเอาไว้ห่างออกไป ผลที่ได้ก็คือเมื่อนำขนมมาวางไว้ข้างเครื่องดื่ม ผู้ชายทานขนมเพิ่มขึ้น2เท่า และผู้หญิงเพิ่มขึ้น1/3เท่าเลยทีเดียว และหลังจากนี้เราจะทำยังไงต่อล่ะ บางทีเราน่าจะลองควบคุมสัญญาณของอาหารพวกนั้นดูด้วย ไม่ใช่ควบคุมอาหารเพียงอย่างเดียว เพื่อที่จะช่วยหยุดหนทางไปสู่โรคอ้วน วิธีง่ายๆ ที่จะสู้กับปัญหานี้น่ะเหรอ การเปลี่ยนสภาพแวดล้อมก็เป็นหนึ่งในวิธีแก้ปัญหาที่ได้ผล โคเบอร์กล่าว ฉันเปลี่ยนสภาพแวดล้อมของฉันแล้ว เดี๋ยวนี้ถ้าพวกเธอเหยียบเข้าไปในห้องครัวของฉัน ก็จะเห็นแต่ส่วนผสมที่เอาไว้ทำอาหาร ไม่มีของหวาน ไม่มีแครกเกอร์ และไม่มีขนม และบางครั้งที่ฉันเผลอซื้อคุกกี้เข้าบ้าน ก็จะแบ่งทานนิดหน่อย ส่วนที่เหลือก็จะใส่โหลทึบ แล้วนำไปวางไว้ไกลมือ แต่เมื่อคุณไปเจอสิ่งแวดล้อมที่คุณควบคุมไม่ได้ มันก็จะยากหน่อย มันไม่ใช่เรื่องบังเอิญหรอกที่แผงขายหมูย่าง ปล่อยให้ควันลอยฟุ้ง โอ้ยช่างหอมเหลือเกิน หรือร้านสะดวกซื้อชอบแจกของให้ลองชิม หรือที่ว่ามีอาชีพนักจัดอาหาร ซึ่งทุ่มเททำให้ภาพของอาหารออกมาน่าทาน แล้วเราควรจะทำยังไงล่ะ คุณโคเบอร์เชื่อว่านี่เป็นคำถามยากๆที่เราต้องหาคำตอบ ถ้าไม่นับอาหารที่คอยยั่วยวนให้พบเห็นทั่วไป ก็ผ่านมาเกือบ 20 ปีแล้ว ที่ฉันลาออกจากงาน ฉันลดน้ำหนักได้สำเร็จ แต่ก็ต้องสู้มาไม่น้อย เพราะฉะนั้นถ้าคุณบังเอิญเจอฉัน ช่วยฉันเรื่องหนึ่งนะ ช่วยเอาโหลคุกกี้ไปซ่อนที